จ้ามื้อนี้เฮาก็ได้มากราบคารวะเนาะค่ะเนาะ นี่วัดที่สองเลยค่ะพี่น้องนะคะ วัดที่สองอยู่วัดหลวงปู่พรหมเนาะค่ะ บ้านดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศจ้า จ้า นี่คือเจดีย์หลวงปู่พรหมค่ะนะคะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งข้างในกันค่ะ ภายใน นี่คือรูปเหมือน อันนี้ภายใน บรรยากาศโรงทานค่ะพี่น้องบ้านดงเย็นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาได้มาคารวะค่ะ เดี๋ยวจะสิพาเบิ่งบรรยากาศโรงทานค่ะ คนเห็นแล้วว่ามันแถวยาวจัดเลยแหละโรงทานหลายค่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องบ้านดงเย็นนี่วัดหลวงปู่พรหมเนาะค่ะโรงทานหลายหลายผู้ใดมากินโรงทานนะมาเอาบุญได้บุญพร้อมอิ่มท้องพร้อมพี่น้องค่ะ ไม่ยืนเฮ็ดหยัง
ไปศาลาไปศาลากันเด้อ
ก็บอกว่าพี่น้องบรรยากาศเฮา